อยู่ข้างบ้านจะด่าปะเนี่ย
ตังไป
เห็นไหมแจ๊ส
โอ้ผ่อนคลาย
ผมว่ากลับบ้านอยากกลับบ้านมากเลย
สบายไหมพี่
ไอ้สัตว์ที่ไม่เคยขับรถหรอก ปล่อยอะไรอะไปเลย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  ไปเลย ไป
อ่ะวันนี้ดีทุกอย่างมึงเข้าเลยเหรอ
อย่าเพิ่งโดนตัวก็บอกอยู่
แจ๊ดเอ้ย แจ๊ด
แจงมีอะไรกินไหมลูก
ไม่มี
โอ้
ไหนอะไก่ย่างบางตาลไม่เห็นพกมาเผื่อเลย
แต่ที่กูจะ
ไม่เผื่อเสร็จนะยังมาขอกับข้าวกินอีก
เมื่อกี้ไม่ได้ทาปาก
รู้นะ
แหมแจงเอ้ยเดี๋ยวพี่มาทักนะหนูตะโกนด่า
พี่หนูเห็นนะแอบไปเปิดเก๊ขนมแตงไทยจะขโมยขนมไปให้ลูกใช่ไหม
ไม่ได้แตงไทยอ่ะแตงไทยอ่ะไม่สบายเป็นหวัดแต่แจงมีปัญหาเรื่องนิ้วมือ
ช้อปปิ้งเยอะเปล่า
อุ้ยอ๋อทีนี้หมอเขาก็เลยแบบคุณแจงคุณต้องหยุดพักนิ้วก่อนนะ
นิ้วล็อก